ครับสวัสดีครับผมมาพบกับผมมูลพ่ออีกแล้วนะครับผมอาโอเคมื้อนี้ผมก็จะมาอ่า แชร์อ่า การเหล็กตัวนี้นะครับผม เหล็กปูพื้นบ้านน็อคดาวน์นะครับผมอ่า อ่า เหล็กหนาที่ผมใช้ก็จะเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ทั้งเบิดเลยนะครับผมอ่า แล้วก็ใช้เป็นเหล็กกัมวาไนซ์นะครับผมนี่ ระยะห่างนะครับผม อ่ามันก็จะลักษณะนั้น ห้องนี้ก็จะกว้างอยู่ที่ ห้องนี้จะกว้างอยู่ที่สี่เมตรนะครับ สี่ คูณสามอ่าสี่คูณสามนะครับจะลงแผ่นพอดีเลยผมจะ ผมจะบ่ได้เสริมเหล็กทั้งข้างนะผมจะตัดบากตัดเข้าไปเอาตัดแล้วก็บากแล้วก็ยิงเข้าไปเอา อ่าผมจะบ่ได้เสริมเหล็กออกทางข้างผมจะปูพื้นก่อนนะครับนี่มันจะเป็นลักษณะนี้อ่ะแล้วก็บากเข้าไป <coughs> บากเข้าไปเราก็สามารถยิงได้ มันก็จะแผ่นมันจะลงตัวพอดีนะครับนี่ จากนี้ไปนั่นก็หกสิบเซนนะครับเราก็ตัดครึ่งแผ่นใส่นั่น ตรงนี้ก็สิประมาณสามสิบเกือบสี่สิบเซนนะครับก็จะลงแผ่นพอดีอ่า ความกว้างนะครับตัวนี้ก็จะประมาณหกสิบ นี่ตรงนี้ ตรงนี้มานี่หกสิบจากนี้ไปนี่สี่สิบนะครับผมตัวนั้นจะจะเป็นเหล็กสาม ตัวตัวหกสิบนี่จะเป็นอ่าเหล็กสี่นะครับผม แล้วก็โครง <coughs> โครงข้างนี่จะจะเป็นเหล็กกล่องนะครับผม สองนิ้วอ่าวางอยู่ที่สิบ สี่สิบเซนนะครับผมนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับผม หรือ แผ่นสมาร์ทบอร์ดอ่า ตัวนี้ผมจะใส่เป็นของ สิบหกมิลอ่า แผ่นปูพื้นตัวนี้ หรือแผ่นซีเมนต์บอร์ดนั่นเองนะครับผม อ่าผมจะใส่อยู่แผ่นตัวนี้เป็นอยู่สิบหกมิลนะครับผม สิบหกมิลต้องบอกว่าโคตรแข็งเอากระโดดแทงเขาก็บ่หลุบนะครับผม แผ่นปูทั้งข้างเนี่ยผมใส่เป็นแปดมิล ภายในเนี่ยผมจะใส่เป็นอ่าน่าจะใส่เป็นยิปซัมนะครับผมภายใน ภายในนี่เป็นยิปซัมภายนอกนี่จะเป็นสมาร์ทบอร์ดแปดมิล ปูพื้น อ่าสิบหกมิล สกรูยิงนะครับผม ปูพื้นเนี่ยสกรูยิงผมจะใส่เป็นนิ้วครึ่งหรือนิ้วสองนี่แหละถ้าจำบ่ผิด เป็นดอกมีปีกนะครับผมแต่ว่าตัวยิงไอ้ ตัวยิงผนังน่าจะเป็นนิ้วหนึ่งนะครับผมแบบบ่มีปีกนะครับผมยิงอ่าจะประมาณนี้เลย ส่วนห้องน้ำอ่า <coughs> ห้องน้ำลดระดับนะครับผม ก็จะใส่เป็นอ่าเหล็กกล่องนะครับผมมาถัก มาใส่ อ่าก็แข็งคือกันนะครับผม เพราะว่ามันมันบ่กว้างปานใดมันก็แข็งอยู่แล้วห้องน้ำ ก็คือผมจะวางท่อท่อเนี่ยผมจะวางไว้เลยนะครับผม วางระยะไว้เลยก็ระยะเหมือนเดิมนะครับผมจากขอบนี้มาฮอดนี่ก็สิประมาณ สามสิบเจ็ดเซนนะครับที่จริงมันสามสิบห้าผมก็วางเผื่อไว้นิดนึงนะครับผม ตรงท่อน้ำทิ้งนี่ก็อ่า ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ วางออกห่างจากผนังไว้ข้างละยี่สิบก็ได้ แต่ว่าตัวนี้มันก็บ่ได้ยี่สิบปานใดนะครับผม ส่วนพวกก๊อกน้ำอิหยังเราก็เจาะทะลุมาเลยนะครับผม ผมก็จะวางท่ออยู่ข้างนอกแล้วก็เจาะทะลุมาเลย โอเค
เอาก็ถ่ายเอาสร้างผู้เฮ็ดตัว
หัวหน้า อันนี้คนเฮ็ดนะครับนี่นะ
แก้วครับ
มืออาชีพเดะนี่ ของแท้ อ่ะ แล้วก็การยิงนะครับผมก็สิยิงห้าดอกนะครับผมนี่ยิงเรียงมาสิห้าดอก กลาง ยิงคือจั่งลักษณะยิงยิปซัมฝ้าเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งรอบรอบทรงที่เฮ็ดก็จะเป็นทรงนอร์ดิกอ่าเขากำลังฮิตกันเลยช่วงนี้บ้าน ทรงดอกแดก <laughs> ทรงนอร์ดิกนะครับผม อ่า ตัวนั้นก็จะเป็นหน้าต่างกลมนะครับผม ผมก็เฮ็ดไว้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยมธรรมดา ตรงนั้น อ่า ผมลืมบอกความสูง เสริมเลยค่ะได้เฮ็ดคลิปแล้วก็ดี ความสูงตัวนี้ผมเฮ็ดอยู่ที่เมตรแปดสิบ ตรงนี้ผมตีกรอบไว้นะครับผม ตีกรอบไว้เมตรยี่นะครับผม แล้วก็เราตีกรอบไว้แล้วก็เราก็จั่งมาไอ้นี่ มาตัดเป็นวงกลมแล้วเราก็จั่งสุบกรึบเข้าแล้วก็เราก็จั่งเสริมเหล็กทางข้างสี่ทางแล้วก็จบเลย ตรงนี้เราก็เฮ็ดเทิบ ตัวนี้เทิบของผมอยู่ slope อยู่ที่ยี่สิบเซนนะครับผม อ่า โอเค อันนี้คือความสูง ดั้งนะครับผม ดั้งของผมจะเฮ็ดอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับผม ดั้งอยู่ที่หนึ่งเมตร อ่า ดั้งอยู่ที่หนึ่งเมตร นี่เลย ก็จะประมาณนี้เด้นะครับผม โอเค คลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทำคลิปแชร์เทคนิคดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งอีก โอเค คลิปนี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ